ระบบไฮดรอลิกของเรานะครับกำลังดันขึ้นนะครับ ละแวกนี้ไม่มีใครเหมือน และไม่มีใครทำ ทีมงานเราจัดคนแรกไปเลย <laughs> สุดยอดรถดำของเรานะครับผม ยกขึ้นไปแล้ว นี่ของแท้ครับผม ไม่มีใครเหมือนและก็ไม่มีใครทำ และในละแวกนี้ครับ ตำบลตรงไพรของเรา ไม่มีใครเหมือนและไม่มีใครทำ ทีมงานสุดยอด ทีมงานคุณภาพครับผม มีแต่ผู้รูปหล่อผู้รูปงาม มีแต่รูปหล่อรูปงามกันเลยครับ ทีมงาน
อ๋อนี่คิดถึง เส้นนี้เลย เส้นนี้เส้นนี้
นี่ครับผม
โอ้ยจอยลิงบนไว้เนี่ย ตุยแหละ
กระเตอร์จำมือแต่ เบอร์สลิงนั้นกระเตอร์แมวเว้ย
ดีจัง
จำมือแต่กระเตอร์แมวเว้ย อเมจำตามือนะ เราคนเจ้ากระเตอร์ เอออเมจำตามือนะ